เมลซาการ์ด return ได้เวลาแล้วสินะ ที่ข้าจะต้องอัปเกรดเพื่อเป็น passive สองหลังจากรอบที่แล้วข้าเกลือ รอบนี้ข้าจะมาแก้มือ และข้าจะต้องอัปเกรดเป็นร่างที่มีปีกให้ได้ คอยรับชมกันแล้วกันนะไอ้พวกเด็กน้อย และข้าจะทำลายล้างโลกให้หมดสิ้น
สวัสดีครับ ทุกคนพบกับผมมอมี่เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะครับเซิร์ฟสี่สิบเอ็ดแล้วก็คือที่หนึ่งของเซิร์ฟสี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับเออ ไอ ดีของ จี แอล เอ็กซ์ นะครับ วันนี้เมลสกัด return นะ ผมจะมาทำ part สองให้ได้เลยหลังจากที่ผมเกลือไปนะครับ เมื่อรอบแรกนะครับ วันนี้ผมจะทำให้ได้นะ เพราะว่าถ้าผมทำได้ลูกพี่ผมบอกว่า นี่ถ้ามือดีจะเลี้ยงชาบู มาดูกันว่ากูจะได้กินชาบู หรือกูจะได้กินชาเย็น เออเอาตามนี้นะทุกคนนะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยด้วยนะครับ ช่องเรานะครับมีระบบสมาชิกเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทใครกลัวพลาดคอนเทนต์ Roblox Free Fire และ One Punch Man นะครับ สามารถสมัครกันมาได้นะครับ ทุกคนขอบคุณมากๆครับ เอาละมา นี่ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเช็คตัวก่อนนะครับ ว่าเราขาดอะไรบ้างนะครับ เราก็มากดโบ๊ะตรงนี้ เออ เรามีลูกแก้วครบแล้วนะทุกคนนะ ลูกแก้วสี่เม็ดมีตั้งเยอะตั้งแยะนะลูกแก้ว เฮ้ย เรามีหินเยอะ แต่ลูกแก้วเราขาดหนึ่งเม็ดนะครับ เราต้องเปิดเอาลูกแก้วให้ได้นะครับ แล้วผมก็จะได้กินชาบูนะ เราก็ต้องมาที่ตู้ก่อนเลย โบ๊ะเข้าไปครับ เอาแล้วเมลสกาดเรามีตั๋วทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ ใบนะทุกคนนะ สี่ร้อยแปดสิบ ใบนี้ก็คือว่าเยอะนะครับ เยอะนะ แล้วก็จัดไปก่อนเลยแบบทีเผลอ แบบทีเผลอ กดข้ามด้วย กดข้ามด้วย ไม่สนใจแล้ว ฟุ๊บ เอาแบบลุ้นๆนะ ฟุ๊บฟุ๊บ ลูกแก้วมาจบเลย อืม ม่วง ลูกแก้วไป โบโอ้โห ลูกแก้วไม่ออกได้มาสองเศษจะบ้า แล้วก็ออกมาใหม่ เอามาเดินเล่น เออ เดินเล่นแล้วก็เดินกลับไป ฟุ๊บ หลอกเกมให้เกมมันบั๊ก ฟุ๊บ เดี๋ยวก็กดข้ามต่ออันนี้ออกลูกแก้วแน่นอน ชาบูแน่วันนี้กู ชาบู ชาบูต้องมา ฟุ๊บ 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 อื้อหือ ออกมาม่วงสอง แม็กสายฟ้ากับแฮมเมอร์เฮดได้มาอีกสองเศษ ไอ้บ้า จัดไปฮะในรอบที่สาม ลูกแก้ว ชาบูแน่นอน สามใบ เอ้ย สาม สามสิบใบก็พอแล้ว อย่าไปสุ่มเยอะ อย่าไปสุ่มเยอะ นี่ไง สมายแมนมาแล้วหนึ่ง โบ๊ะ โบ๊ะลูกแก้วไป อื้อหือ รอบที่สามได้มาสามเศษทุกคน อ่ะ รอบที่สี่คราวนี้ผมเอาจริงละ ผมจะเบิ้ลหมัด เบิ้ลแบบโบ๊ะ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 เลย โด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  รอบนี้ผมจะเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล สีทองแน่นอน สีทองลงมาจากฟากฟ้า ผมจะได้ทำ part สองให้มันจบจบไป ม่วงเม็ดอย่างใหญ่ หากไม่อยากถูกข้อแล้วหรอกโกจงเชื่อฟังซะดีๆ ผู้ส่งสารทะเลลึก ไอ้บ้าเอ้ย สี่รอบมาทุกคนได้มาสองเศษ อันนี้ของจริงนะ รอบที่ห้า ผมอะไม่เกินหกรอบหรอก ได้แน่นอน ดู ฟึบ สีทอง ลูกแก้ว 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 กูก็เปิดให้ดูอยู่ว่ากูมีหินเยอะ มึงออกลูกแก้วก็จบแล้ว กูได้กินชาบูแล้ว ไม่ได้กินแล้วชาบูกูวันนี้ <laughs> โอ้ยได้หินมาอีกแล้วทุกคนผมมีหลายเม็ดแล้วหินน่ะอ่ะลูกแก้ว ของจริง ของจริงของจริง ดู ฟุ๊บ ลูกแก้วไป หกรอบก็พออย่าสุ่มเยอะ ได้มาสี่เศษอันนี้เราไปเดินอีกรอบนึง เดินอีกรอบนึงเดินให้ท้องเราหิวไงพอท้องเราหิวปุ๊บเราก็ได้ได้กินชาบูเออรอบนี้ของจริงละเดี๋ยวผมเบิ้ลหมัดเมื่อกี้ผมเบิ้ลหมัดใช่ป่ะผมก็ได้สีทองใช่แต่รอบนี้ผมเบิ้ลหมัดทุกคนดูดู ดู ฮึบโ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 บ ปัง มันต้องเบิ้ลหมัดเว้ยผมจับทางแล้วมันต้องเบิ้ลหมัดเว้ย ฟึบฟึบ กูมีแล้วไง โอ้ได้มาสี่เศษรอบที่เจ็ดจะบ้าตายถ้ามันไม่ออกหินกับ ออกร่างแรกแล้วผมได้กินแล้วชาบูเนี่ยวันนี้กูไม่ได้กินแล้วชาบู โอ้ย รอบที่แปดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวทำหกดาวแม่งเลย <laughs> แล้วทำหกดาวแม่งเลยรอบที่แปดแล้วทุกคนผมแค่อยากได้ลูกแก้วอ่ะ โอ้โหได้มาสองเศษอันนี้ของจริงแล้วเดี๋ยวผมเบิ้ลหมัดเดี๋ยวผมหลังจากนี้ผมจะเบิ้ลหมัดรัวๆนะ ฮือฮือฮือรอบที่เก้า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 ลูกแก้ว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  สีม่วงเม็ดอย่างใหญ่เม็ดแรกด้วยนะ หากไม่อยากถูกฆ่าอีกอะ มึงมึงอยากถูกฆ่าไหมกูถามจริง เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าสเน็กว่ะทุกคน ผมแค่อยากได้ลูกแก้วเนี่ยเออมันเปลืองตั๋วไหมเนี่ยโอ้โหโดนไปเก้าสิบใบแล้วได้มาสี่เศษนะทุกคนเดี๋ยวผมทำหกดาวเลย ถ้าเกลือเดี๋ยวผมทำหกดาวเลยผมไม่สนใจหรอก ได้กดข้ามไปสักทีนึงเผื่อจะฟุก ฟุกไงฟุกอันนี้ใบที่ร้อยนะทุกคนนี่ไง แม็กสายฟ้าโอ้ร้อยใบแล้วไม่ออกสภาพสภาพจริง เดี๋ยวผมไปรับของก่อนดีกว่า ผมไปรับของก่อน ชึบ ฟืบ ฟืบอ่าวิธีการที่เราจะเอา passive สองง่ายๆนะมันต้องทำให้เกม bug นะครับดังนั้นเราต้องใส่รูปร่างของตัวมันเอง เออนี่ แล้วคราวนี้ลูกแก้วออกทุกคนเชื่อผมปะลูกแก้วออกโบ๊ะเลยอะ ดู เดี๋ยวผมเบิ้ลหมัดเราเนี่ยถ้าไม่ได้สีทองนะ เอาน้ำชาบูมาสาดหน้าผมเลย โบ๊ะ ดูลูกแก้วหรือเปล่า วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้นี่มันวันของพี่ไอ้น้องนี่มันวันของพี่ไอ้น้องพี่บอกแล้วพี่ของจริงแต่ถ้ามันออกตั้งแต่รอบที่ห้านี่ก็จบแล้วได้ออกมาอะไรรอบนี้ก่อนเท่ากับว่าผมโดนไปร้อยสิบใบนะทุกคนนะ โอ้พอจะได้พอเสียเวลาเลยถ้าร่างแรกไม่ออกกับหินไม่ออกนะ ถ้าลูกแก้วออกแต่รอบแรกนี้จบละ อ่ะทุกคนได้เวลาที่ผมจะต้องมาทะลวงเออเดี๋ยวผมอัพก่อนอัพเลือดเมลสกัดนี่เน้นเลือดกันเลย เว้ย ความเร็วก็ได้วะ ฟึบอ่ะยังไม่ได้อีกนะ มันยังไม่ได้อ่ะมันต้องอัพโจมตีด้วยมันต้องอัพสามอันก่อนเออ มาชึบไม่ทะลวง part สองอ่ะทุกคนเป็นไงนี่นี่ผม part สองแล้วครับ part สองแล้วครับเดี๋ยวตอนนี้มันดูดีว่าเราสามารถอัพได้หรือเปล่าเฮ้ย ขายเศษเดียวห้าดาว กดเลยดีกว่า กดเลย โบกดหมดไม่สนลูกใครห้าดาวแล้วครับปลดขี่ไปดีปลดขี่ไปดีเออปลดขี่ไปดีเออเป็นไงบอกโบนงโบนัสนู่นนี่นั่นอีกเยอะเลยดูพลังบวกมาอีกสองแสนฟ้าเขาเยอะเขาเยอะนี่เมลเรายี่สิบสองล้านแล้วทุกคน โบเข้าไป เอออัพอัพหมดครับอัพหมดครับจังหวะนี้ครับอัพอะไรได้อัพหมดครับเอออัพได้เท่านี้นะเดี๋ยวดูเศษม่วงก่อนมีเยอะปะ โอ้ขาดอันนี้ขาดไอ้แดงๆนี้แต่ว่าเศษม่วงเราพอนะจริงๆเราทำห้าม่วงได้นะทุกคนเออจริงๆเราทำห้าม่วงได้นะแต่แค่นี้ก็สุดละแค่นี้ก็ร้อยสามสิบสองล้านแล้วเดี๋ยวมาดูก่อนตอนนี้เลือดเราเท่าไหร่เลือดเราสิบแปดล้านนะครับเดี๋ยวเราลองไปหาซัดคนกันดีกว่า ว่า damage ของเราจะสุดขนาดไหน หวดกับใครดีนะ หวดกับใครดีนะ ชืบชืบชืบเอาแบบพวกแบบถ้าเจอแบบคอเกียร์โลนะแบบว่า ฟาดทีเดียว damage โคตรแรงอ่ะเออจริงๆทุกคน ไม่รู้จะหวดใครเลยหวดกับนี้ดีกว่าเพลินศักดิ์ เพลินศักดิ์เอ้ เล่นเพลินๆนะเออผมก็เพลินเหมือนกันนะเดี๋ยวมาซัดกับเพลินศักดิ์เดี๋ยวมาดูว่าเราจะเพลินแค่ไหน กับ damage passive สองของเรา <laughs> ฟึบเริ่มต่อสู้นะครับทุกคนตอนนี้ผมกด auto เลย ฟึบมาแล้วจ้าเปิดมาที่แฟลชประกายแสงของเพลินศักดิ์นะครับแสงแฟลชโจมตีนะเข้ามาที่โจเข้ามาที่แปดล้านสองครับไม่รู้สึกนะครับระคายผิว <laughs> ต่อมาแล้วครับราชาทะเลครับจู่โจมบ้าข้างต่อยมาที่กระบองเหล็กของเราบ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 าสามสิบสองล้านไม่เท่าไหร่หรอกติดพิษไปสองตัวนะครับขึ้นกัดก่อนมาแล้วนะครับมาเมลสกัดยิงมาโป๊ะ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหสี่สิบหกล้านโคตรแรงโคตรแรงติดพิษทั้งตีครับติดพิษหกตัวครับมาจู่โจมบ้าข้างครับตักจากทะเลลึกป่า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 ต่อยมาชิวๆแทงเท้าเรายืนได้นะครับขึ้นกัดก่อนมาแล้วของเมลสกัดครับยิงสามบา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 โอ้โหสามสิบสามล้านรอบแรกอีกสี่สิบหกล้านแล้วรวมกันเกือบแปดสิบล้านโคตรแรงฟินิกดิ่งเบหามาครับโจจิ้มมาครับที่ ฟึบมาขวานสับยักษ์ใหญ่มาต่อนะผมยังพลาด skill ไม่เสร็จเลยนะมาอีกต่ออีกนึงอะโอ้โหให้ผมได้เล่นบ้างพี่โอ้โหมาอีกแล้วสับยักษ์ใหญ่อ่ะเออเออสามสิบเอ็ดล้านนะทุกคนนะ จำไว้นะสามสิบเอ็ดล้านเดี๋ยวค่อยดูผมเอื้อตอนนี้ผมโดนแล้วครับผมโดนแล้วผมโดนแล้ว จี แอล เอ็กซ์ โดนแล้วมาแล้วครับขวานสับยักษ์ใหญ่พาสี่สองผมมาฟาบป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 าบเข้าไปที่หกสิบหกล้านครับหกสิบหกล้านอย่างแรงครับได้เวลาไล่โจมตีครับระเบิดจู่โจมจากแทงเขาของเราฟาดไปครับเสีย อุ้มหกสิบสามล้านเป็นไงแทบจุกแทบจุกดีครับราชาทะเลแล้วครับจู่โจมมาครับต่อยทุบปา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 บเจ็ดสิบแปดล้านเป็นไงราชาทะเลไม่ใช่ทราชาทะเลลึกนะทุกคนราชาทะเลล่วงเพลินบลาเพลินสากเพลินบลาเพลินบลามาแล้วครับฟินิกดิ่งไปหาจากฝั่งเรานะครับชุบจิ้มไปที่อัศวินขับเคลื่อนครับโบครับอืมนะเดี๋ยวก็หิ้วไปมาแล้วครับแทงน้องของเราไล่โจมตีครับระเบิดจู่โจมมาเสีย มาเข้าไปครับปั๊มสี่สิบสามล้านแทบร่วงแทบร่วงมาแล้วหมัดราชาทะเลครับจู่โจมมาห้าเข้าไปซ้ำที่ราชาทะเลเลยครับโอ้โหแปดสิบสี่ล้านครับล่วงไปอีกดอกหนึ่งนะครับเพลินสากเพลินไหมเพลินใหม่จ้ามาต่อเลยฟึบตอนนี้ก็โดนพงโดนพิษกันไปนะครับฟินิกก็หิ้วครับมาแล้วครับแล้วก็เขาเกิดใหม่ครับจากฟีนิกซ์นะครับเกิดใหม่แล้วก็ไอ้จ่อยของเราเข้าไปต่อยไอ้จ่อยของเราเข้าไปต่อยก็ร่วงอีกแล้วนะครับตอนนี้ก็โดนพิษไปนะครับทุกคนโดนพิษแล้วฟีนิกซ์เขาก็ดิ่งไว้หามานะครับที่แทงท็อกของเรานะครับโบ๊ะเข้ามาอีกสามล้านนะครับไม่เท่าไหร่หรอกมาโดนสะท้อนไปนะครับจู่โจมบ้าข้างจากราชาทะเลหรือของฝั่งของเพื่อนศักดิ์นะครับต่อยเข้ามาที่ล้านฝ่านะครับไม่เท่าไหร่หรอก เนี่ยแทงท็อปเราต่อยธรรมดาเข้าไปนะครับแบบ แล้วก็ไอ้จ่อยครับ ไอ้จอยต่อยแฟดนะครับติดหลบหลีกนะครับแล้วก็โดนพิษโดนอะไรกันไปนะครับจังหวะนี้ราชาทะเลครับจู่โจมบ้าข้างมาอีกแล้ว จู่โจมมาอีกแล้วจุกจังเลยไม่เท่าไหร่หรอกครับมานี่ครับมาโกดิบาตีธรรมดามานะครับติดพิษที่แทงของเราตอนนี้ทะเลของเรานะไม่มีเม็ดแล้วนะครับเม็ดราชาทะเลเราหมดแล้วนะครับตะหมัดไอ้จ่อยของเราก็ยังแรงอยู่นะครับต่อยเข้าไปที่แฟดนะครับเข้าไปหนึ่ง damage นะไม่รู้สึกรู้สาอะไรทั้งสิ้นนะครับตอนนี้ก็มาแล้วจาก turn สองนะครับรุนม่วงทำงานนะครับราชาทะเลเริ่มต่อยมาที่แทงท็อปของเราปาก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 หกล้านไม่เท่าไหร่มาฟินิกครับดิ่งครับดิ่งทิ้งดิ่งมาที่กระบองเหล็กของเราปุ้ม มาดิวะมาแล้วครับขวานสับยักษ์ใหญ่มาจริงครับปราบปราบปราบสิบล้าน เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเรา ulti สวนของเราเน้นทีมสวนไม่เน้น speed เน้นสวนเออ มาเราให้เพลินศักดิ์เขาเล่นเพลินๆไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยสวนกลับแบบสุดจัดมาแล้วครับหมัดจู่โจมบ้าข้างหลักราชาทะเลลึกโอ้โหยี่สิบเจ็ดล้านครับเรือกระบองเราจะร่วงครับขึ้นกันก่อนมาอีกแล้วทุกคนบาบบาบคิดว่าเบนเทนนะครับสติงไฟมายิงหุ้ยห้าสิบสามล้านดอกนี้แรงว่ะราชาทะเลเราล่วงมาแล้วล่วงเฮ้อฟีนิกซ์ก็คีบกระบองเหล็กไปนะราชาทะเลก็เกิดมาจาก passive ของฟินิกแมนนะครับตอนนี้ราชาทะเลของฝั่งเพลินศักดิ์นะครับต่อยมาที่แทงท็อปของเรานะครับแล้วก็ฟีนิกซ์ดิ่งไปหานะครับจากคีบจากคีบอืมอัศวินขับเคลื่อนของเราอีกนะครับแล้วก็ขวานสับยักษ์ใหญ่จากฝั่งของเพลินศักดิ์นะฟาดเข้ามาต่อนะปั๊บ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 อีกสิบเก้าล้านนะครับไม่เท่าไหร่ครับมาต่อเลยมาอีกแล้วโอ้โหพี่จะพี่แบ่งผมเล่นบ้างก็ได้นะเออพี่จะเพลินเกินไปนะพี่ให้ผมเล่นบ้างเหอะแต่ว่าฝั่งของเราหลบหลีกอยู่นะครับตอนนี้หลุนม่วงของเราทำงานแล้วทุกคนชืบมา มาครับหมาเหล็กจู่โจมจากฝั่งเราครับแถไปปาบปาบนี่แปดล้านเกือบเก้าล้านอ่ะกับเก้าล้านนะครับทุกคนนี่มาไอ้จอยของเราต่อยเฮ้ยเดี๋ยวราชาทะเลลึกเขาเม็ดเต็มตั้งแต่เมื่อไหร่วะโกงมะเนี่ยโกงมะเนี่ยโหพอไล่ต่อยเรื่อยๆจนเม็ดเต็มมาทุกคนโคตรโกงอะครับแต่เราก็ไม่กลัวครับฟาดไปอีกหกสองล้านครับโคตรแรงครับมาแล้วครับได้เวลาที่เราต้องสวนแล้วครับระเบิดจู่โจมครับจากแทงท็อปครับปาไว้ครับปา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 ที่แถวล่างครับโอ้โหสามสิบหกล้านโคตรแรงครับอย่างแรงอย่างแรงอืมแล้วก็จู่โจมบ้าข้างต่อยซ้ำเข้าไปนะทุกคนนะบาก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 ที่อัศวินกับเพื่อนนะครับอัศวินกับเพื่อนเขาไม่รู้สึกอะไรเลยอือแล้วก็หมัดไอ้จ่อยของเราก็ต่อยไปที่แฟตอืมแล้วก็จ่อยไปที่ฟินิกแมนนะครับ แล้วก็ได้เวลานะครับฟินิกแมนของเราครับอุ้ยไม่ยังโจโจบ้าข้างจากฝั่งเราอ่ะปาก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 โอ้โหต่อยเข้าไปเจ็ด damage แม่งติดหลบหลีกทุกหมัดเลยโดนทุกหมัดโอ้โหแม่งเซ็งนะไปบางทีแบบต่อยเข้าไปแล้วแฟนมันติดหลบหลีกอะคือแบบ มันหลบดีเกินอะเออทำไมแบบ footwork แม่งดีเกินอ่ะมาครับแทงท็อปเราปาไปที่แถวบอลครับเอาเชียวปุ่มเจ็ดสิบห้าล้านนะครับตอนนี้ราชาทะเลก็จะร่วงแล้วนะครับแล้วก็จุดโจบ้าครั้งครับแก้มือครับแก้มือโอ้โหไม่ได้ต่างจากรอบแรกต่อยสองรอบแม่งหลบสองรอบแล้วแม่งหลบทุกหมัดเลยไงโอ้โห เออมาแล้วครับขี้ไปครับขี้แบบสวินกับเพื่อนไปตอนนี้ก็โดนสะทงสะท้อนแล้วก็ต่อยธรรมดาครับจากฝั่งเราครับนี่เม็ดม่วงเรากลับมาเหมือนกันครับทุกคนเม็ดม่วงเรากลับมาแล้วเออเออตอนนี้โดนสะทงสะท้อนกันนะครับฝั่งเขาก็กลับมาแล้วนะฟินิกซ์ดิ่งไปหาจากฝั่งเขานะครับ ชิมมาที่เฮ้ยของเราไว้ติดลบหลีกไว้ไม่โดน damage เท่าไหร่ แต่ไม่โดนคีบแล้วนะเพราะว่ากระบองเหล็กเขาคีบไปแล้ว แล้วตอนนี้แทงทองของเราก็ยังอยู่นะเครื่องกลับก่อนอยากฟังเขามาอีกแล้วว่ะเอื้อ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 ยี่สิบล้านว่ะแทงท็อปเราจะร่วงแล้วทุกคนตอนนี้มาดิโดนสะท้อนไหมอือหือโจโจบ้าข้างจากฝั่งของเขานะครับต่อยมาที่สุรินทร์กับเพื่อนของเรานะครับเหลืออยู่สามเมตรนะตอนนี้นะเฮ้ยแต่ว่าทะเลลึกยังเหนียวอยู่นะเราก็ต่อยนะครับแทงท็อปต่อยเข้าไปธรรมดาอือแล้วก็มาไอ้จอยต่อยที่แฟตนะครับแฟตเขาไม่มีเม็ดแล้วนะครับแต่ว่าเม็ดสกัดเราก็ลงไปนอนเหมือนกันนะครับตอนนี้รอรูนม่วงทำงานนะทุกคนนะเออโดนสะท้อนสะท้อนโดนพิษกันเข้าไปนะตอนนี้อือแล้วก็โกลิบาของมาตีธรรมดานะทุกคน เออเออมาอีกแล้วขึ้นกันก่อนโอ้โห พี่ให้ผมเล่นมากเออโอ้พี่ก็เพลินเกินพี่ก็เพลินเกินไป เข้าสู่ turn ที่สามเราจะตายอยู่แล้วทุกคนจะตายหมดตี้แล้วเนี่ยเออโจโจบ้าข้างจากฝั่งของราชาเลยก็ต่อยเข้ามานะครับ แล้ว rune ม่วงผมเมื่อไหร่จะได้ใช้เนี่ยโอ้โหผมจะตายหมดตี้แล้วทุกคนไม่ได้เล่นนักทีเนี่ยเพลินเกินพี่พี่ก็เพลินเกินดูผมจะตายหมดทีมแล้วนะทุกคนนะไฟประกายแสงที่มานะครับสองล้านฝ่านะครับไม่เท่าไหร่ มาเออเออแทงน้ำผมจะตายคนเฮ้ยเฮ้ยอัศวินผมกลับมาโอ้โหเขาอุ่นใจนะอัศวินผมกลับมานะเออแต่ผมก็โดนหมัดราชาทะเลลึกนะครับตอนนี้นะเป็นม่วงไม่มีแล้วนะครับขึ้นกัดก่อนจากฝั่งของโกริบานะมาแล้วครับโบบาโบบาโบบานะครับ อย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายรุนม่วงทำงานในเวลาแล้วรุนม่วงทำงานแล้วทุกคนตอนนี้ครับหมาเหล็กจู่โจมจะฝั่งเราครับเข้าไปแถฟึบปั๊บปั๊บครับนี่สิบเอ็ดล้านครับฟินิกจะตายนะครับฟินิกแมนจะตายนะครับจู่โจมบ้าข้างจากฝั่งของราชาทะเลลึกนะครับต่อยไปที่แฟดประกายแสงนะครับล่วงไหมล่วงไหมเรียบร้อยล่วงครับแถวล่างเขาล่วงไปแล้วนะครับตอนนี้เราเหลือแค่สองตัวนะครับราชาทะเลกับกับสุรินทร์กับเพื่อนนะแล้วก็แทงท็อปเราก็กลับมาแล้วครับเมสกาเรากลับมาแล้วจังหวะนี้ครับได้เวลาติดส่วนคืนครับขวานสับยักษ์ใหญ่ครับป้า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 ห้าสิบสองล้านนะครับฟินิกก็จะล่วงแล้วอืมจะล่วงไหมยังยังไม่ล่วงไฟประกายแสงติดหลบหลีกครับโดนหมายจ่อยครับตอนนี้โดนพิษนะครับโดนพิษไปอยู่นะครับของฝั่งเรานะครับเหลือฟินิกกับแทงท็อปนะครับ ถ้าสมมุติว่าฟินิกกับแทงท็อปเราตายนะทุกคนนะคือเราชุบไม่ได้นะอือราชาทะเลเขาก็ลงไปนอนอีกแล้วครับจังหวะนี้เหลือเฮ้ยของเขากลับมาอีกแล้วโคตรโกงเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกแล้วว่าขวานสับยักษ์ใหญ่ว่าจะฝั่งเขาทุกคนเขาจะชุบมาเขาจะชุบเขาจะชุบเขาจะชุบมาแล้วได้เวลาครับคือไล่ต่อยจากราชาทะเลผมว่าเราแพ้แน่เลยทุกคนทุกคนคิดว่าผมแพ้ไหมดูดิเราไม่มีตัวยืนแล้วเออโดนสะท้อนไปครับโดนสะท้อนไปนี่กระบองเหล็กเราเกิดมาแล้วทุกคนอืมได้เวลาไล่ปั่นครับบองเหล็กเราเกิดมาแล้วโอ้โหโดนพิษโคตรแรงครับโดนพิษเลือดจะหมดหลอดครับอึกอักอึกอักเออให้ตายดิไม่ได้ไงลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาแต่ไม่ปั่นนะครับเพราะว่าโดนพิษนะครับจู่โจมมาต่อครับปาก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 ต่อยนี่กระบองเหล็กครับกระบองเหล็กเราก็ไม่มีเลือดแล้วนะครับเออแล้วก็ลงไปนอนต่อแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ครับลุกขึ้นมาฟุบแล้วหมาเหล็กจู่โจมจากฝั่งเขาก็เข้ามาแถบปั๊บปั๊บอีกล้านกว่านะครับก็ไม่เท่าไหร่ครับราชาทะเลมาต่อยซ้ำอีกแล้วครับโอ้ยให้กูเล่นบ้างเฮ้ย <laughs> แล้วก็มาอีกแล้วครับขึ้นกัดก่อนนะครับจากฝั่งโกลิบาปาปาปา โป๊ เออมันหลายดอกไงมันหลายมันหลายค่าแล้วกระบองเราก็ลุกขึ้นมาอีกแล้วครับทุกคนจังหวะนี้ครับแม่งก็เอาอีกแล้วครับทุกคนแม่งก็เพลินเกินโอ้โหแม่งก็ยิงอีกครับปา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 อีกเจ็ดล้านเก้าครับแล้วกระบองเราก็ล่วงแล้วตอนนี้เราแพ้ครับเพราะว่าเราไม่มีตัวยืนคู่กับเมลสกาดเราไงประเด็นอ่ะ เออแต่ถ้ามันมีตัวยืนกับเมลสกาดอย่างเช่นแทงทอมัสเตอร์เนี่ยมันก็จะชุบตัวอื่นมาช่วยเราได้นะทุกคนนะเนี่ยเห็นปะโกลิบาสมันโกงนะทุกคนใครไม่มีโกลิบาสเนี่ยก็จะเล่นยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันอะโจมตีหมู่ไงมันโจมตีหมู่ไม่พอมันติดพิษด้วยนะครับถ้าเล่นกับราชาทะเลคือมันโกงมากเลยนะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ทำ part สองที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับทุกการกดไลค์ขอบคุณนะครับที่กด sub ให้เราด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะทุกคนนะ อี พี หน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ bye bye ครับผม เดี๋ยวก่อนทุกคนผมรู้สึกค้างคาผมต้องการการแก้แค้นผมจะแพ้เฮือนศักดิ์ไม่ได้ผมจะเอาสุดกว่าเมื่อกี้ผมต้องเอาสุดกว่าเมื่อกี้ก่อนเดี๋ยวผมรับพลังงานก่อน เอาล่ะทุกคนเมื่อกี้ผมเปิดไปร้อยสิบใบใช่ไหมแล้วผมรู้สึกว่า มันยังแรงไม่พอยังแรงไม่พอทุกคนมันต้องเอาอีกสักสิบใบเพื่อเอาหินเอาหินมาอัพ เอช พี ดีกว่าเออแต่ผมเอา ร้อยยี่สิบใบน่ะ มันค้างคาผมต้องการการแก้แค้นมันจะกลับมาแก้แค้น มาผมเบิ้ลหมัดเลย ผมจะแก้แค้นเพื่อนศักดิ์ผมจะแพ้เพื่อนศักดิ์ไม่ได้ผมเป็นถึงที่หนึ่งของเซิร์ฟนี่ไงสีทองเบิ้ลไปเลยเหรอโคตรสุด นี่ไงร่างแรกเลยให้ข้าเป็นคู่ต่อสู้ของแกก่อนแล้วกัน มึงมึงหลุด rate ปะเนี่ยใต้ดิน มึงหลุด rate ปะเนี่ยฮะ โอ้ ได้มาอีกสองเศษทุกคน ผมต้องการการแก้แค้นผมจะมาแก้แค้นเพลินศักดิ์ผมจะอัพหิน เอช พี เพิ่ม มา ฟึบ โบะตอนแรกเลือดสิบแปดล้านเก้าใช่ไหมทุกคนตอนนี้ร้อยสามสิบสามล้านแล้วเรา นะผมก็บวกหินเข้าไปนะทุกคนดูนะแล้วมาดูเลือด สิบเก้าล้านห้าครับเลือดเกือบยี่สิบล้านครับก่อนที่ผมจะไปแก้แค้นเพลินศักดิ์ผมขอรีวิวสักหนึ่งทีนะครับนานๆจะได้เข้ามาดีนี้ทีนะครับก็เมลสกาดนะครับตอนนี้พลังอยู่ที่ยี่สิบสี่ล้านนะครับตัวเดียวนะยี่สิบสี่ล้านนะครับเลือดอยู่ที่สิบเก้าล้านห้านะครับแล้วก็อุปกรณ์ก็เป็นนี่เลยครับพลังไฟ เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ราชาทะเลของเราตัวที่สอง ยี่สิบสี่ล้านเหมือนกันนะครับโจมตีเกือบสามล้านนะครับเออ part สองนะโจมตีเกือบสามล้านแล้วก็เดี๋ยวมาดู อุปกรณ์ฟึบนี่จากกลนะครับทุกคนจากกลครับแล้วก็นี่แทงทอมมาเตอร์ยี่สิบสี่ล้านเหมือนกันนะครับดูเลือดครับยี่สิบเอ็ดล้านครับเลือดยี่สิบเอ็ดล้านอย่างแรงครับทุกคนนี่ครับใส่เป็นจักรกลเหมือนกันนะครับแล้วก็มาดูตัวกระบองเหล็กของเราครับยี่สิบสองล้านนะครับยี่สิบสองล้านโจมตีอยู่ที่สองล้านห้าทุกคนสองล้านห้าก็ถือว่าแรงนะครับแล้วก็เป็นจักรกลนะก็มาดูฟินิกแมนนะครับยี่สิบล้านนะครับยี่สิบล้านนะครับเลือดอยู่ที่สิบสี่ล้านห้านะครับก็เป็น เอช พี พลังไฟนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็เป็นอัศวินขับเคลื่อนเป็นพลังไฟโจมตีความเร็วนะครับโจมตีความเร็วแล้วก็นี่ครับ อ่าความเร็วหนึ่งสี่ศูนย์ห้านะครับพลังอยู่ที่สิบเจ็ดล้าน passive สองเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวผมจะมาแก้แค้นเพลินศักดิ์ จะแพ้เพลินศักดิ์ไม่ได้ทุกคนผมจะแก้แค้นผมจะกดข้ามไปเลยนะก่อนอื่นผมขอจัดทีมใหม่อ่ะจัดดีๆอ่ะเออเอาดีๆอ่ะ อันนี้ผมเอาจริงอ่ะ อืม อืม ฮึเพลินศักดิ์แล้วนายได้รู้แล้วนายจะได้รู้ว่าใครโหดกว่ากันอืมอืมนี่อันนี้ของเอาจริงละของจริงของจริงเลยรอบนี้ เลื่อนไปหาเพลินศักดิ์ก่อนผมจะกลับมาแก้แค้น การแก้แค้นมาแล้วเพลินศักดิ์อืม ผมกดผมจะกดข้ามเลยนะทุกคนฟิกปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บกดข้ามได้แล้วชัยชนะอย่างนี้เลยเอ้ยใครดู ดู อืม ฟุบ ลุ้นลุ้นลุ้นกันลุ้นเนี่ย ฟุบฟับฟุบฟับมา อะไร ในที่สุดผมก็ได้แก้แค้นที่เรียบร้อยเพราะว่าผมอะของจริงไงน้อง วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับทุกคนนะ part สองนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับมารีวิวนะว่าในตัวเรามีอะไรบ้างนะตอนนี้นะโอ้จริงๆ ไอ ดี เนี่ยของเยอะนะครับพวกแบบ เนี่ยคอพวกโซก็ยังมีอย่างเงี้ยเนี่ยพวกแผ่นทองแผ่น rune ดูดิของบานนะครับ ไอ ดี นี้ครับเนี่ยโอ้โหดูดิแผ่น rune อีกสามสิบอันแผ่น rune ม่วงสามสิบอันนะดูดิไม่ได้เปิดเลยทุกคนนี่ เนี่ยอันนี้เราทำเป็นห้าม่วงได้นะกดปุ๊บแล้วก็เอาสีแดงอะไปทำห้าม่วงเลยได้เลยนะจริงๆนี่แผ่นทักษะก็มีนะครับตัวแดงอีกห้าสิบสี่ใบตัวรูนอีกห้าสิบใบการ์ดอาวุธอีกแปดสิบเก้าใบตัวดำอีกสามร้อยหกสิบนะครับตัวม่วงยี่สิบสามเลยโอ้โหของเยอะจัดเลยนะไอดีนี้นี่ สปายอีกสองร้อยกว่าใบการ์ดอัพดาวอีกนี่อันนี้เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมี rate การ์ดอัพดาวนะทุกคนนะเก็บไว้นะครับเก็บไว้เปิดนะ rate การ์ดอัพดาวนี่ wristband อีกพันห้า wristband อีกพันห้าโคตรสุด ดาวม่วงอีกห้า เศษฮีโร่อีกร้อยหกหกเศษปีศาจอีกร้อยหกสี่ เออดู นี่เนี่ยของดีดี ดีดีทั้งนั้นนี่อุปกรณ์เห็นป่ะ พวกของเก่าๆที่เราถอดออกมานี่เห็นป่ะมีเยอะเนี่ยทำเป็นเล่นไปดูดูนี่ บ้า นี่ ดูดูหินอีกอืมหินปีศาจอีกสี่เออเจ้าทำได้ไหนของเราเยอะครับของเราเยอะไม่ธรรมดาเดี๋ยวมาดูไอดีนี้ว่าเติมเงินไปเท่าไหร่ดีกว่า มาโบนัสเติมเงิน หนึ่งแปดแปดแปดหกห้าสี่ เดี๋ยวผมขอกดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งครับทุกคนนะ ชืบชืบชืบ หนึ่งแปดแปดหกห้าสี่คูณห้า ไม่เท่าไหร่เกือบล้านนะครับเกือบล้านไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ทุกคนนี่เก้าแสนฝ่าไม่เท่าไหร่นะนิดเดียวเกือบล้าน ไม่เท่าไหร่อันนี้นี่เติมเกือบล้านนะครับแต่ก็สุดนะสุดมากเลยนะครับอยู่ที่หนึ่งของเซิร์ฟสี่สิบเอ็ดด้วยนะครับตอนนี้ก็ร้อยสามสิบสามล้านเป็นที่เรียบร้อยอ่ะประมาณนี้นะครับผมก็ทำ part สองได้แล้วผมก็ แก้แค้นเพลินศักดิ์เป็นที่เรียบร้อยผมก็รีวิวได้เป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะทุกคนนะอันนี้ผมไปจริงๆแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้มันค้างคาผมก็เลยกลับมาแก้แค้น <laughs> เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า bye bye ครับผม